ยินดีต้อนรับสู่ช่องครูปุ๊กศิริรัตน์นะคะ วันนี้เรามีการแบ่งปันงานศิลปะแบบล้านนา ก็คือการทำกรวยดอกไม้ไปวัดในวันพระนะคะ เป็นกรวยดอกไม้ที่ทำจากใบตองก็คือเราจะเอาใบตองที่มาฉีกมีขนาดความกว้างประมาณ สามถึงสี่ นิ้ว แล้วพับมุมหนึ่งเข้ามาแบบนี้ตามรูปนะคะ แล้วเหลืออีกมุมหนึ่งเราก็จะ ขดเป็นกระสวยนะคะ แล้วก็ม้วน ม้วน ม้วนให้มันได้รูปทรงที่เราต้องการ แล้วก็พับปลายที่เราพับไว้เมื่อสักครู่นะคะ เหน็บเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นกระสวยดอกไม้ที่ไม่ต้องใช้แม็ก ไม่ต้องใช้ไม้กลัดเลยนะคะ คือใบตองแผ่นเดียวทำกระสวยดอกไม้หรือกรวยดอกไม้ได้เลยนะคะ เห็นไหมก็เรียบร้อยแค่นี้แหละค่ะ ก็จะเอามาจัดดอกไม้ใส่ไปวัดนะคะ คนล้านนาเนี่ยเขาจะไม่ซื้อดอกไม้เหมือนคนภาคกลางนะคะ เขาก็จะไปเก็บดอกไม้ข้างรั้ว อาจจะเป็นดอกไม้อะไรก็ได้ที่เราปลูกไว้เนี่ยนี่จะเป็นเล็บคุดนะคะ แล้วก็ดอกเอ่อเขาเรียกว่าดอกหมากสีทับทิมนะ ดอกหมากทับทิมสวยมากค่ะ นี่ก็เก็บมาจากข้างรั้วแล้วก็เป็นโกศลแส้ม้านะคะ เนี่ยค่ะที่เราเตรียมไว้แล้วก็เสียบเข้าไปในกรวยใบตองที่เราทำไว้เมื่อสักครู่นะคะ มีดอกไม้อะไรแล้วก็เสียบไปได้เลย ใส่เข้าไปได้ตามที่เรามองว่าสวยในขนาดพอดีแบบที่เราชอบนะคะ ในกรวยดอกไม้เนี่ยก็จะมีธูปเทียนแล้วก็ข้าวตอกนะคะ ข้าวตอกก็คือเป็นเม็ดข้าว เปลือกเนี่ยเราเอามาคั่วให้มันพองเป็นสีขาวๆแล้วก็จะใส่ลงไป ประเพณีของคนล้านนาเขาก็จะใช้ดอกไม้ธูปเทียนแบบนี้ค่ะ บูชาพระไปวัดนะคะในวันพระหรืองานพิธีกรรมต่างๆนี่คือการเตรียมดอกไม้ของคนล้านนานะคะ เขาจะไม่ได้ใช้ดอกไม้เป็นกำๆเหมือนคนภาคกลางนี่คือข้าวตอกนะคะที่เราใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ดอกไม้ อันนี้เป็นใบนาคนะคะ ดอกไม้จะหลากหลายนะใบนาคนะคะ แล้วก็จัดลงไปตามที่เราชอบเลยนะคะกดดอกโกศลทับทิมนะเป็นไม้มงคลนะคะ ที่เราเอามาจัดดอกไม้เพื่ออาจจะเอาไปวัดหรือทำงานพิธีกรรมต่างๆ เป็นไม้มงคลทั้งนั้นนะคะ ที่เราปลูกไว้ตามบ้านหรือประดับบ้านหรือบ้านใครไม่มีก็ไปขอเพื่อนบ้านได้นะคะ คนล้านนาเขาก็จะเอื้อเฟื้อแบ่งปันกันนะคะ นี่เป็นดอกพุดนะคะ ดอกพุดสีขาวนะคะ หรือพุดซ้อนนั่นเองนะคะ ก็เป็นดอกไม้โบราณนะ มีความเป็นมงคลนะคะ ก็ใส่เทียนเข้าไป ธูปเข้าไป ธูปสองธูปสามดอก เทียนสองดอกนะคะ การเตรียมดอกไม้ไปวัดของคนล้านนาทำแบบนี้ และพรุ่งนี้นะคะ เราก็จะไปที่วัด แล้วก็ไปใส่ในการตักบาตร ตักบาตรแบบคนล้านนาเนี่ย เขาก็จะมีขันดอกไม้ในพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวจะมาติดตามชมกันในคลิปถัดไปนะว่าคนล้านนาเขามีขันดอกไม้แบบไหนเห็นไหม อันที่เป็นโกศลช่อนี้จะเป็นโกศลแส้ม้านะคะ เล็บครุฑ แล้วก็ดอกหมากทับทิมนะ แต่ละกลวยเราไม่จำเป็นต้องเหมือนกันทุกอันก็ได้ค่ะ การจัดดอกไม้เป็นศิลปะ ศิลปะก็คือการตกแต่งแบบ ใช้จินตนาการของเราไม่ต้องเหมือนใคร เพราะทุกชิ้นเป็นงานศิลปะก็จะมีแค่ชิ้นเดียวในโลก ไม่จำเป็นต้องเหมือนคนอื่น ไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร เรามีความสุข เรามีความสวยงามในแบบฉบับของเรานะคะ ทุกอันที่ทำขึ้นมาแล้วเขาก็จะมีความสวยงามในรูปแบบฉบับของเขา เพราะว่าดอกไม้ตามธรรมชาติแล้วเขาสวยอยู่แล้ว เราอยู่บนต้นเห็นไหมนี่คือเรียบร้อยแล้วเห็นไหม นี่ค่ะเตรียมพร้อมที่จะเอาไปวัดในวันพรุ่งนี้นะคะนี่ค่ะคือสวยดอกไม้นะคะของคนล้านนาที่เขาจะใช้ไปวัดกันนี่เห็นไหมเขาก็ใส่ขันแบบนี้นะคะยกไปทั้งขันเลยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันในคลิปถัดไปนะคะว่าเวลาไปวัดจะใช้ยังไง ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปด้วยค่ะครูปุ๊กศิริรัตน์สวัสดีค่ะ